พรรคเพื่อไทยเร่งจี้รัฐบาลจ่ายเยียวยา 5,000 บาทนาน 3 เดือน พร้อมข้องใจนายกต้องแจกแจงเงินกู้ 1.9 แสนล้านฟื้นฟูโควิดเหลือเท่าไหร่ทำไมไม่เอามาเยียวยาประชาชน ก่อนไปรับฟังฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะพร้อมแล้วเราไปรับฟังรายละเอียดของข่าวกันได้เลยค่ะ วันที่ 2 พฤษภาที่ผ่านมานายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สส.มหาสารคามในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแถลงข่าวประจำสัปดาห์ถึงสถานการณ์โควิด -19 ว่าขณะนี้มี 22 จังหวัดที่ขอความร่วมมือประชาชนไม่ให้ออกนอกเคหสถานเวลากลางคืนพร้อมกับปิดสถานบริการหลายแห่งส่งผลให้คนตกงานจำนวนมากโดยเฉพาะธุรกิจร้านอาหารได้รับความเดือดร้อนพรรคเพื่อไทยจึงขอเรียนว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ขอกู้เงินผ่านพรก.เงินกู้ 1.9 แสนล้านบาท ตนจึงมาทวงถามเพราะนายกบอกว่าประชาชนไม่ต้องห่วงมีงบประมาณในการดูแลตนอยากให้นายกออกมาแจกแจงว่าเงินกู้ที่ขอสภาไปนั้นเหลืออีกเท่าไหร่ตอนนี้ประชาชนกำลังจะอดตาย เหตุใดรัฐบาลไม่รีบนำเงินส่วนที่เหลือออกมาเยียวยาผู้ประกอบการก่อนและเยียวยาประชาชนที่กำลังเดือดร้อนโดยในปีที่แล้วมีการเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนแต่ละลอกนี้ยังไม่มีการเยียวยาเลยสักบาทจึงเรียกร้องให้เยียวยาในจำนวน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนเท่ากับรอบแรก นายยุทธพงศ์กล่าวว่าตั้งแต่หลังสงกรานต์ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อโควิดเฉลี่ยวันละ 2,000 คนและยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เป็นทางรอดของประเทศคือวัคซีนรัฐบาลประกาศจะฉีดวัคซีนให้ได้100 ล้านโดสภายในปีนี้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะเวลาที่ผ่านมาฉีดวัคซีนได้เพียง1ล้านโดสเฉลี่ยวันละ 1.8 หมื่นคนเท่านั้นถ้าจะให้ครบเป้าหมายตามที่ฉีดวันละ 400,000 คนเป็นไปได้หรือไม่เพราะถ้ายิ่งฉีดช้าความสูญเสียก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นและไม่เชื่อว่ารัฐบาลจะหาวัคซีน100 ล้านโดสได้ตอนนี้รัฐบาลมีวัคซีน 60 กว่าล้านโดสขาดอีกกว่า 30.5 ล้านโดสแต่ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเป็นวัคซีนจากไหนจะผ่านอย.ได้อย่างไรตนก็อยากเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาชี้แจงนายยุทธพงศ์กล่าว และ 4 รัฐบาลต้องรีบเยียวยาประชาชนและขอเรียกร้องให้นายกนำระเบียบของกรมการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยออกมาช่วยเหลือประชาชนเพราะยังไม่เห็นมีใครออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเลย และเมื่อเปิดการประชุมสภาฝ่ายค้านก็เตรียมอภิปรายรัฐบาลและนายกถึงความล้มเหลวในการบริหารราชการในภาวะโควิดเช่นนี้ ค่ะ นี่คือเสียงวิจารณ์รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงสำคัญที่ให้ประชาชนได้เป็นอย่างดีเลย ที่จะเร่งกระตุ้นรัฐบาลให้ออกมาตรการเยียวยาประชาชนโดยเร็วที่สุด ในสถานการณ์โควิดระลอกใหม่นี้ และเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ คือการลงทะเบียนหมอพร้อมที่ไม่พร้อม ประชาชนจำนวนมากนะคะ ไม่ถึงการฉีดวัคซีน เพราะว่าประชาชนไม่สามารถทำการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือควรให้จังหวัดหรืออบต.เข้ามาดูแล ก็จะทำให้ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนได้ทั่วถึงมากขึ้นค่ะ ค่ะทางช่องข่าวจริง Channel นะคะ ก็จะคอยติดตามข่าวสารที่สำคัญ มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันต่อไปในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่องข่าวจริง Channel กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ